สวัสดีครับ กลับมาพบกับตะวันนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ตะวันจะพามาดูนะครับ รถมือสองนะครับ ปรับสภาพพร้อมใช้งานพร้อมส่งนะครับ มีคีบด้วยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ ครับแล้วนี่ก็เป็นรถนะครับมือสองที่ ทางช่างของเรานะครับ ได้ปรับสภาพแล้วก็เก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพร้อมส่งลูกค้าแล้วนะครับ เราจะมาดูเป็นรายคันนะครับว่า แต่ละคันปรับสภาพออกมาแล้วจะเป็น แบบไหน สวยงามขนาดไหนนะครับมาดูคันแรกนะครับคันนี้เป็นรถคีบนะครับ ขนาดแรงม้านะครับ L50 นะครับ1850 แรงม้าครับ อันนี้ส่งที่อำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดโคราชครับ ตอนนี้ถ้าใครสนใจนะครับเป็นรถคีบนะครับมือสองก็ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ประมาณ 2-3 คันนะครับ ก็สามารถ โทรเข้ามาสอบถามนะครับได้เลยนะครับ ว่าดาวยังไงนะครับ ถ้าเป็นรถคีบส่วนมากก็จะดาวนะครับ อยู่ที่15,000 บาทขึ้นนะครับ ครับแล้วมาดูคันที่2ครับ คันนี้จะเป็นนะครับ ขนาด 40 แรงม้านะครับ L4018 นะครับ อันนี้รถปรับสภาพเสร็จใหม่พร้อมเรียบร้อยครับ นะครับ อันนี้นะครับ ส่งที่นะครับ อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้ลูกค้าซื้อเงินสดครับ คันนี้เงินสดราคาอยู่ที่ 440,000 ครับ ครับ จอด ใกล้ จอดเทียบกับรถมือหนึ่งมองไม่ออกนะครับ ว่าเป็นรถมือหนึ่งหรือมือสอง นะครับ เพราะทีมช่าง ของ คูโบต้าบ้านดุงเรานะครับ ทำงาน ละเอียดครับ ครับอันนี้เป็น L4018 ครับ ขนาด 40 แรงม้า นะครับ แล้วก็มาดูนะครับคันต่อไปนะครับ คันนี้จะเป็น ขนาด 50 แรงม้านะครับL5018 นะครับ อันนี้ก็ส่งที่ จังหวัดกาฬสินธุ์เช่นกันนะครับ อันนี้เซลล์น้องภูผาครับขาย ครับ ก็ ปรับสภาพพร้อมใช้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นผานนะครับ ที่ไปพร้อมกับตัวรถนะครับ ผานมือสองตาช้างนะครับ ฐานยังทำให้ใหม่เลยครับ นะครับ ครับ แล้วก็นะครับมาดูนะครับ คันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นขนาด 50 แรงม้าเช่นกันครับ นะครับ อันนี้ปรับสภาพพร้อมส่งครับ สวยใหม่กริ๊กครับ เครื่องแน่นครับ อันนี้ส่งที่ จังหวัดขอนแก่นครับ นะครับมือสอง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผานนะครับ ผาน6นะครับ ไปพร้อมกับตัวรถ ยังมีอีกเยอะนะครับที่ช่างเขากำลังทำอยู่ด้านในนู้นนะครับ ครับ อ้าว ชนกัน <laughs> ครับ
พ้อกันอีกแล้วนะจ้าอยู่หลังร้าน
ครับ ครับ เซลแตงโม
จ้าหวัดดีจ้า
อ๋อ เซลแตงโมลงมาอัดคลิปบ่ครับ
มายังเหล่นจ้า
มันย่างเหรียญ บ่มีเวียกคัก <laughs> อ๋อ
เอามีเวียกค่ะ มายังเหล่น บ่ได้ว่าเจ้าของดู
ครับ อันนี้ก็จะเป็นรถ ขายสดตามสภาพนะครับ ขนาด 45 นะครับ 45 แรงม้าครับ หรือ L4508 นะครับ อันนี้ก็ สดตามสภาพนะครับ ก็ส่ง พรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ ครับ นะครับสำหรับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะดูรถนะครับ มือสองกับเซลล์ตะวันนะครับ สามารถโทรได้นะครับ ตามเบอร์นะครับ ที่ขึ้นไว้ด้านล่างทั้ง2เบอร์นี้เลยนะครับ นะครับ ครับมั่นใจแน่นอนครับ ถ้า ลูกค้ามานะครับ ซื้อรถมือสองกับคูโบต้าบ้านดุงของเรานะครับ โดยเฉพาะกับเซลล์ตะวันนะครับ ครับและคลิปนี้ตะวันก็ขอฝากไว้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมนะครับ ท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดตาม ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ หรือว่าตามเบอร์นะครับ ทั้ง2เบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ